นี่นะครับนึกว่าจะไม่ได้มาแล้วครับสวนปลาคิกทางเข้าคอนกี่ตร้อยเมตรครับเกตเกตอัดบดโดยอบจอแต่คนนี้ต่อไปอีก200เมตรนะครับโดยอบตอเกตอัดบทโดยอบทจอทำถนนต่อโดยอบตอ อ้าวนั่นนะครับปลาเค,ค็กยืนโมอยู่นะครับนึกว่าจะไม่ได้มาแล้วครับได้มาอีกทีครับเอาไปให้ไก่นะครับเอาไปให้ไก่ไปให้ไก่เลยนี่รับไม่รู้โมอะไรกันอยู่ไม่รู้ต่อไปอีกสองร้อยเมตรครับถนนนี่นี่เอา เอาปรึกษาอะไรกันไม่รู้เอาปรึกษา่างกันก็นปรึกษา่างกันอ,อีต่ออีกัน่นน,อนนะอีต่ออีกน,นี่นี่น่าจะเป็นงบไปหกหกแปดไม่รู้นะครับ คราวนี้ก็อีกทีก็เป็นงบหกเก้ามั้งตามที่ผมคิดนะผมไม่ได้อยู่หน่วยงานราชการรนะับไม่รู้เรื่องนะับหรือว่าเป็นปีอะไรวะอันนู้นนะ่าจะเป็นปีหกแปดที่ว่าร้อยเมตรครับเดี๋ยวนี้จะเป็นปีหกเก้าหรือเปล่าผมลงง นี่ครับสุดล200 <c oughs> แล้วครับสองร้อยเมตรแลยก็ดีอยู่นะครับที่เขาประเเกดนะครับ <c oughs> อาวอะไรวะ แต่วันนั้นเอามาบ้านลุงที่แกทำบ้านอยู่นะรตรงข้ามศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับนี่นะศูนย์ปฏิบัติธรรมดอกไม้เยอะๆนี่นะครับเอ๊หรือว่าให้ศูนย์ปฏิบัต,ต,ติธรรมเทต่ออีก200เมตรดีเทต่ออีก200เมตรน่าจะพอดีนะครับนี่ครับดอกบัวโอเยอะอยู่ครับดอกบัว ทีแรยังไม่ได้ไสร้างอะไรเลยครับศูนย์นปฏิบัติทาที่ทันสมัยที่สุดครับวันนั้นผมก็เอามาส่งนี่ครับลุงคนนี้ลุงอะไรไม่รู้ครับลืมชื่อแล้วเนี่ยครับแกทำบ้านอยู่ครับทำบ้านให้ลูกแกครับ นี่ก็เป็นที่เปิดเพลงเพลงลองเครื่องมาครับของต่อยคาออดิโอต่อยคาออดิโอที่ผมเอาน้ำไปส่งบ่อยๆครับอยู่ข้างในหมู่บ้านนะบ,บ้าน๋ยวนี่น่าจะเป็นที่ทสเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงต่อยคาออดีโอ นี่ครับจะถึงแล้วครับ,บกวัวประเข็กมีกวัวแล้วนะครับขายหมดแล้วมีแต่โอ้ยเดือนหนึ่งมาทีครับวันนี้น้ำาให้ไก่แกเจอเมื่อเช้านี่ครับผมก็น้ำไปส่งแม่เสียวแล้ววันนี้เจอแกพอดีแกบอกอาน้ำไปให้หน่อยเอาไปให้เที่ยวนึงเอ้าผมเลยถามเอ้าไปให้อะไรกวัวขายหมดแล้วแกบอกโอ้ยอีกแล้ว เปิดก๊อกทิ้งไว้อีกแล้วโอ้โหถ้าไม่เปิดก๊อกทิ้งไว้นี่ไม่ได้เอามาส่งนะครับ <c oughs> บวัวก็ขายหมดแล้วโอ้ <c oughs> ไอ้นั่นไก่นี่ไปมันก็เงียบครับมันไม่มีชีวิตชีวาเหมือนมีเยอะ <c oughs> มีเยอะก็ไม่ดี <c oughs> โอเคครับถึงแล้วครับมันก็เป็นเส้นแนวขอบคุณครับ